เมืองใหญ่หัวใจ มันเหงา ที่บ้านเรา ไม่รู้จะเหงา หรือไม่ จากมาตั้งนานดิ้นรนอยู่ในเมืองไกล ขายแรงเพื่อแลกรายได้ เหนื่อยกายเรื่องธรรมดา ประมาณนี้นะคะคุณพี่ทองกวาว ทงรักฝากลมจันทร์ยังส่องกระจ่างอยู่กลางฟ้า แต่วาสนาของเราช่างมืดดำมองนภาฝนฟ้า พรำเมื่อเย็นยาม สนธยา อยากมีคนเต็มใจรัก อยากรักคนเต็มใจ รอ คนนั้นจะมีไหมหนอ กระซิบถามจันยามลา รู้ดีไม่มีใครสน เป็นแฟนคนธรรมดา ใจฉันเหมือนจันทร์บนฟ้า ที่รอเวลาเต็มดวง นี่โอเค ห่วงยิ่งนักกลัวรักสลาย เจอสาวคนใหม่ เอวบางร่างน้อยโอ้สาวหน้านวลนั่งครวญเพลงคอยห่วงนิดนิดแต่คิดน้อยน้อยรักน้อยน้อยแต่ห่วงนานนาน ประมาณนี้นะคะนั่งซ้อมเพลงเศร้า เสียงนี้ที่ดังพี่จ๋าจงฟังเสียงเรียมไงเล่า เป็นเสียงของเรียมคนเก่า ที่เฝ้าตามหาให้กลับสุพรรณ พ่อแม่เรียมตายวัวควายไรนาเรียมนั้น ไม่มีใครเขาจัดการจริงหรือพี่ขวัญคนดี ของเรียม ประมาณนี้นะคะ <laughs> สุสานคนช้ำหลังบ้านฉันมีที่ดิน อยู่บ้าง ห้า ตารางวา ฉันขอแม่มาทำเป็น สุสาน น ถูกพิษไฟรักลิ้นชายลวง ไม่ลุกลามสวงจนแหลกราน อยากมีสุสานความระกำ ฝากเป็นเพลงให้ลอยเล่นลมไป ล่องลอย ผ่านไปถึงเธอ แม้จะเนิ่นนาน ยังรักเธอ ตราบนานอาสงไขยเวลา ประมาณนี้ จันทร์อ้อยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตาหลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม เมื่อรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง อืมประมาณนี้ เรา เรียนที่เดียวกัน จบแห่งนั้น จากกันถึงป่านนี้ ใช่หรือเปล่านะไม่แน่ใจเนื้อร้องงี้ไหม คงร่ำรวยมีแฟนสวยแล้วละสิ คงลืมเราก่อนเคยเย้าสัมพันธ์กันดี ยังคิดถึงพี่ กี่ปีไม่มีลืมเลือน ประมาณนี้นะ <coughs> เขาโหได้ฟัง วังเวง แวว ประมาณนี้ดีกว่า อ่ะพอประมาณพอประมาณนะฮะไม่มากไม่น้อยเกินไป <laughs> นักร้องบ้านนอกเมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มา คิดถึงท้องทุ่งนา แจะจัง ป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้าน นา ทิดอายทิดมันคนสีประจันสุพรรณบุรี ได้ข่าวไปได้แฟนดีเป็นลูกเศรษฐีอยู่ที่เมืองกาญ ทิ้งสาวบางลี คนนี้ อยู่ที่ สุพรรณ ใจอายใจของทิดมัน มาตัดสัมพันธ์กันได้ลงคอ ประมาณนี้แล้วกันกับทิดมั่นนะคะคุณพี่ ดาวโดยดาวโดยตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟืองเลืองลือเป็นดาราหน้าปก หนังสือ เออ เอยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว ประมาณนี้แล้วกันนะมิด partner เบอร์ห้าหน่อยจ้ะ จากบาลาบอย ฉันลอยตามวาสนา ต่อไปนี้ partner บา ฝันเพลินเหินลมเหมือนดังดาวลอย ประมาณนี้แล้วกันค่ะพี่บอกจะขอตั้งแต่พศสองสี่แล้วยังไงเล่าพี่ถึงเงียบฉี่ไม่มาขอ น้องอยู่ข้างหลังเฝ้าแต่ตั้งตารอ คอยขันหมากเรือนหอเมื่อไรจะขอละพี่ เคยฟังไหมคะอุตส่าห์ถนอมแก้มนวลที่หอมไม่สาง ไว้พี่เคียงข้างแม้รอยด่างก็ไม่มี มีลูกนายพันลูกกำนันเศรษฐี มาขอแต่งหลายที ก็ยังไม่มี ความหมาย เคยฟังไหมคะ ย่างเดือนสิบสองน้ำนองเสียท่วมทุ่งข้าวร่างพรมลมหนาวพัดราวชอยข้าวรวงรายใครมีผ้าห่ม กันลมความหนาวก็ คลาย หนาวเพียงผิวกายแดดบ่ายก็คลายพ้น ประมาณนี้แล้วกันนะคะมองเมื่อมองท้องฟ้ายิ่งพาใจเศร้า บ้านนาแสนเหงาซึมเศร้าระทม ยามอยู่เดียวฝันหาใครมาชายชม อกเราตรอมตรอมสานสมจาบัน สุขอยู่กับความใฝ่ฝัน อุตส่าห์ตรำงานสู้ทน ขาดคนเห็นใจเป็นคู่ชีวิต คอยเฝ้าคอยฝันหวานมานานแรมปี อยากมีรักแท้เคียงครองดวงใจ ประมาณนี้แล้วกันนะคะร้องสดเบาๆมนต์ขลังเสียงขลุ่ยร้องไงคะร้องเป็นแบบมนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ฉลองใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ฮ่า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  มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต ปังประมาณนี้นะคะ พอต้องการเศษใจ บ่แม่นขอทานบ่ต้องการเศษใจเก็บเอาคืนไปท่านให้มาพอกำกา บ่แม่นคนดีแต่ก็เลือกอยู่ดอกว่าอย่าสิมาทำท่า คันบ่เคยฮักกันเลย ซ้ำนี่นี่ ทำผ่านไปแล้วสีกาสั่งนาคโอ้นาคจ๋า สีกาขอสั่ง น้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ ประมาณนี้แล้วกัน สีกาสั่งนาคประมาณนี้นะคะ